3 ข้อนะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยผิดพลาดมากๆในการใช้ชีวิตก็คือ บางครั้งเนี่ยเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่เกิดเนี่ยก็คิดกังวลไปก่อน ระวังเรื่องนี้นะครับ การที่เราคิดกังวลไปก่อนเนี่ยเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเรากำลังสร้างรูปแบบของ negative หรือความคิดเชิงลบอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับที่แบบหรืออาจจะเกิดขึ้นก็ได้ ให้คุณคาดหวังในสิ่งที่ดีก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่2ครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเจอสถานการณ์ที่แย่ ให้หาสาเหตุและรับมือและหาทางออก ใช้เวลาสักครู่นะครับในการทบทวนว่าสาเหตุมันคืออะไร ก่อนที่จะแก้ปัญหา คือคนส่วนมากเนี่ยเวลาเจอปัญหาเนี่ยพุ่งเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยมันไม่ดีครับ ถ้าเกิดว่าคุณแบบพุ่งไปเลยเนี่ยอาจจะผิดพลาดได้ อาจจะตัดสินใจผิดได้ ให้คิดทบทวนก่อนนะสัก1 นาที5 นาที10 นาทีแล้วแต่คุณเลย แต่ก็อย่าคิดนานเวอร์เกินไปนะ เอาพอดีพอดี พอคิดปุ๊บค่อยตอบสนองครับ อันนี้จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีสิ่งต่างๆที่มันแบบตัดสินใจได้ดีขึ้น และข้อสุดท้ายครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน ตัดสินใจเลือกทางไหนในชีวิตคุณนะมันดีที่สุดเสมอครับ ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะครับโอป้าเองนะครับก็เคยตัดสินใจผิดพลาดหลายครั้ง แต่คุณจงเคารพตัวเองครับโอป้าบอกเลยโอป้าเองก็ทั้งเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์เรื่องงานอะไรก็แล้วแต่เราพลาดหลายครั้งครับ ตอนขายออนไลน์เราก็เคยพลาด ตอนเราทำเป็นโค้ชครูออนไลน์เราก็เคยพลาด ทุกคนแม่งเป็นคนนะเว้ยก็ต้องมีบทเรียนในความผิดพลาด มีมนุษย์คนไหนมันไม่เคยผิดพลาด แม้แต่คนที่บอกว่าเก่งที่สุด หรืออาจจะมีคนที่มาโอ้อวดกับเราว่าเออกูเก่งกูเก่งกูเป็นช่องที่เก่งมาก กูเป็นคนที่เก่งมาก เอาจริงครับ แม่งมันก็เคยผิดพลาดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครแม่งก็ผิดพลาดนะเว้ยมึงไม่ใช่พระเจ้า ขนาดพระเยซูยังโดนตอกไม้กางเขนพระพุทธเจ้ายังโดนมารมากวน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกันครับ เราก็มีความผิดพลาด เรามีเรื่องที่เสียใจ เรามีเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ทุกอย่างมันเป็นของธรรมดาที่ต้องเรียนรู้ เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วคุณจะพบว่าทางออกของชีวิตที่มีความสุขเนี่ยมันไม่ยากเลย คุณว่าจริงไหมครับโอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ